ณ เมืองอิสลามาบัดในปากีสถาน ท่ามกลางชีวิตที่ดำเนินไปอย่างปกติซานายูซาฟ ซอนนายูเซฟ เด็กสาววัยเพียง สิบเจ็ด ปีที่เพิ่งฉลองวันเกิดไปเมื่อสัปดาห์ก่อน เธอคือดาว tiktok ผู้โด่งดัง มีผู้ติดตามกว่าล้านคนบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ซานาใช้เสียงและภาพของเธอส่งเสริมความภาคภูมิใจทางวัฒนธรรม สนับสนุนสิทธิสตรีและสร้างความตระหนักรู้ด้านการศึกษา เธอเป็นลูกสาวของนักเคลื่อนไหวทางสังคมที่มีชื่อเสียง และได้รับการชื่นชมจากเนื้อหาที่สร้างสรรค์และน่าสนใจ แต่แล้ววันจันทร์วันหนึ่งเรื่องราวก็พลิกผันสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝัน ซานาถูกยิงเสียชีวิตภายในบ้านของเธอเอง เหตุการณ์สะเทือนขวัญนนี้เกิดขึ้นจากการที่เธอ ปฏิเสธความสัมพันธ์กับชายคนหนึ่ง ซึ่งพยายามติดต่อเธอทางออนไลน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้ต้องสงสัยเป็นชายวัย ยี่สิบสอง ปีที่ถูกจับกุมตัวได้ในภายหลัง เขาเคยพยายามติดต่อซานาอย่างต่อเนื่อง และถูกพบเห็นว่ามาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้านของเธอเป็นเวลาหลายชั่วโมง หัวหน้าตำรวจได้ระบุว่านี่คือ การฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมและเลือดเย็น ซานาถูกยิงสองครั้งในระยะเผาขนและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที หลังจากการเสียชีวิตร่างของเธอถูกส่งไปยังสถาบันแพทยศาสตร์ปากีสถานเพื่อชันสูตร การจากไปอย่างไม่ยุติธรรมของซานายูซาฟ ได้สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วปากีสถาน โพสต์สุดท้ายในอินสตาแกรมของเธอกลายเป็นไวรัล เป็นคลิปที่เธอปรากฏตัวด้วยใบหน้ายิ้มแย้มขณะตัดเค้กวันเกิด โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่เธอแบ่งปันบนโซเชียลมีเดีย มีเสียงเรียกร้องความยุติธรรมผุดขึ้นอย่างกว้างขวางจากผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต เหตุการณ์ที่น่าตกใจนี้ได้เน้นย้ำถึง ปัญหาความรุนแรงต่อสตรีที่ยังคงแพร่หลายในปากีสถาน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของประเทศระบุว่า กรณีที่ผู้หญิงถูกทำร้ายหลังจากปฏิเสธการขอแต่งงาน หรือการคุกคามที่ไม่พึงประสงค์ไม่ใช่เรื่องแปลก เหตุการณ์นี้ยังชวนให้หวนรำลึกถึงโศกนาฏกรรมอื่นๆ เช่นการฆาตกรรมนูมูกะดัม เนอเมอร์เคดรา วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่ถูกแฟนหนุ่มตัดศีรษะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่เธอปฏิเสธการขอแต่งงาน และในปี สองพันสิบหก คาดิจาซิติกวี คาดิเจอร์ซิดิคี รอดชีวิตจากการถูกแทง ยี่สิบสาม ครั้งโดยแฟนเก่าที่เธอปฏิเสธ เรื่องราวของซานายูซาฟเป็นเสมือนภาพสะท้อนอันเจ็บปวดว่า แม้จะอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ผู้หญิงก็ยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดกลัวว่า การปฏิเสธการคุกคามจากผู้ชายอาจต้องแลกมาด้วยชีวิต เหตุการณ์นี้ตอกย้ำถึงความไม่ปลอดภัยของผู้หญิง ในการใช้สิทธิ์ที่จะปฏิเสธผู้ชายที่พวกเธอไม่ได้ชอบ